สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสุขสุขคน สบายดีสบายดีปะน้อย
สบายดีพี่น้อง
เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ทีมขายน้ำนะพี่น้องเอ้ย ทีมแม่ค้าขายน้ำเพิ่นจะไปขายน้ำ
โอ้ยขายยังพอขึ้นมาจัง
นั่นน่ะเสียงดวงพี่น้องเอ้ยเออแม่นแล้วยังพอมา
ค่ะไปค่ะไปค่ะพี่ประชาเจ้าสิม่วน
เอ้ย
นั่งค่ะว่าหัวเราะของเขานั่งเลย
เด้เห็นบ่ อย่าคู่มันก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย กำลังเตรียมสิเคลื่อนศพพี่น้องเนาะ เด้เจ้าของรถเพิ่นไปขายน้ำ แม่นอ้าย
ไปก้อนตัวขายน้ำ
เนี่ยพอขึ้นมาแล้วจังไปเพิ่นว่า เออ เจอลายกระเทียมเสียงดวงแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อแรกนี่ก็เปลี่ยนจังป้างเลยบ่ได้มีคนเลยนี่ อันไหนลุง
ถ้านั้นเบิดสิลงไปเอาน้ำเหรอ
สิลงไปเอาพระขึ้นมา เพิ่นกำลังมาได้อเดี๋ยวนี้หักจักเมิดบ่เมิดทำบ่ฮู้
มาแล้ว มาแล้ว
เออหักจักเมิดบ่เมิดหว่าหักเห็นรถ
รถไฟไปหลับ
รถฮุนไดจังของไผ
โอ้เขาไม่ก็
เออยันแม่นแล้วจ้ะ กำลังสิเคลื่อนศพพี่น้องเนาะ นี่เมซี่ น้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย จั่วกำลังขึ้นมาพี่น้องเนาะ ขึ้นมาเทิงไปสิ จัวโน่พี่น้องเอ้ย โตโน่ โตโน่จัวโตโน่บวชส่ง หัวหน้าไฟพี่น้องเอ้ย ส่งสการ เป็นห้องอ่าวพี่น้องเนาะอ่าวอาด มือสุดท้ายพี่น้องเอ้ยระวังเหยียบปลา สะบงเด้ออาจัว หลานยายมีพี่น้องเอ้ย จัวโตโน่ นี่อันนี้จัวโตโน่ใหญ่โตโน่น้อยพี่น้องเอ้ยบวชคือกันบัดนี้ โอ้จัวโตโน่น้อยหาทางพี่จัว บวชต้องซิกเด้อ เอาหยอกจัวโตโน่ใหญ่พี่น้องเอ้ย พระเพิ่นกำลังลงมา กำลังสิพากันขึ้น จัวน้อยพี่ลูก พี่พี่ยังมาพี่ยังมา หลานพี่น้องเอ้ยหลานชาย จัวสูงหลานชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนี่ยไป เฮาสิบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องตอนหามอันนี้เฮาสิขึ้นไป อ่าโจมอันนั้นเพิ่นก่อน โจมหอพระเมมน้ำเพิ่นก่อนโอ้ยจ้ะ ไม่ซี่เขาลงมาแล้วนี่บัดนี้
ได้เลยว่าเตรียมหมดบ่
นี่เขาเตรียมแล้วก็ข้าวโพดเตรียมแล้ว
แต่งไว้แล้วบ่ เออ แม่นเบิดบ่ ถุงหยังเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเฮาผู้น้อยบ่แม่นเด้อสิหว่านอันนี้
อะไร
เอาไปให้ผู้ใหญ่เพิ่นเด้อนี่
แล้วใช้บอกพัดนอนก่อนบอกนอนวานก็ได้
หว่านอันนี้
เอาว่านเข่ามาเลยบ่ลุ้นว่านก็ได้เข่าตกแตกบ่ต้องห่วง
จักๆแล้วบ่
ก็ได้
เด้อไอ้เด้อ
ไปดีมี
ไปดีมีสุข ไปบ่อนเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อพุ่นละ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาดอกไฟออกก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ว่าให้จบฟันกินนะ
เบิ่งเลขยังนี่
เออหวดนะไม่อ้ายนี่หวดนะเอาออกมาหนูเอาออก
เอาแต่หวดบ่อู้หนักเติบเด้อเอ้ย หนึ่งยังเด้อนี่
ไป
เลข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 
เลขแล้ว
โตเอาไว้บ่
เออกระตุก
เออ นี่ลงก่อน ขายอกันนะพี่น้องเอ้ย มาจั่วขึ้นมา ขายอเอาเมมเพิ่นเอาพี่เขาจะขึ้นไปย่อ เขาจะปล่อยไปย่อเฮ้ย
แล้วคือเอา
ว่าแล้วเขาเจ้าอันนั้นอยู่ บ่บ่หาแต่เคยดอก คะแนนเมิด เดี๋ยวเขาย่อนี่ช่วยเพิ่นกันพี่น้องเอ้ย
เคยเลยแหละ
เอาบ่ได้ <laughs> มือเดียว โอ้ย ถ้าสิย่อครับ ระวังเด้อระวังเด้อทันเด้อ อย่าเซ่เด้
โอ้โหไปสี่คนก็ได้ไปยืนข้างมาเด้อ
เอาย่ออีกก็ได้พี่น้องเด้อ ฮะพี่น้องเนาะขึ้นฮอด ของพื้นเลยป้าให้เพิ่นแปลงบัตรที่นี่ สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เลยน้องมาแต่ทั้ง เอ่อเสมงเฮียงกับลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาสองลำรถอยู่ทั้งนั้นเอ้ยน้องตะกี้เพิ่นเอาเมียอยู่บ้าน เอ่อนาคำกบพี่น้องเนาะหรือว่า บ้านอิหยังบ่เนาะโคกกองเนาะบ้านโคกกองพี่น้องเอ้ยฝากเสมงเฮียงลงจังหน่อย พี่น้องทั้งเมียเพิ่นทั้งนามา ส่งสการเพิ่นกับมากหน้าหลายตาพอสมควรพี่น้องเนาะ
ขาวมาพี่เด้อ
เบิ่งข้าวสิหลีก เพิ่นเข้ามาก่อนพี่น้องเนาะเข้า
ขึ้นได้ใครเด้อ
ให้กลมเพลง
ยังยังเวลาเพิ่นใจจะเอาขึ้นเพิ่นว่า เอาขึ้นข้างเดียวไว้ซะก่อน อะไรซะก่อน
สองมือขึ้นหลัง ปนุกเด้ เมียแม่เขาตะเล่นนะ บาคืนหนึ่งหรือสองคืนนี่แหละลุงอาจกระเสีย นี่อันนั้นปนุกพี่น้องเนาะถูเพิ่นจูดบ่ใหม่นะ ยังเห็ดหัวอยู่ คือว่านี่บ่แม่นบ่เตี้ยนะ ใกล้กันเนี่ย อ่าติดกันเลย โยนโยนไข่มาทางผู้สองสามบาทบ่แตก อืมโยนมาแต่ทางผู้ อืม เพิ่นอยากอยู่น้ำไอ้อ้วน มามานี่พอแตกจั่วรถ ตะกี้ว่าสิให้เพิ่นอยู่ทั้งน้ำไอ้เงินเออเพิ่นบ่อยู่ ยับมายับมามาฮอดหม่องอ้ายเพิ่นแตกจั่ว น้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยกับเอื้อยเพิ่นเนี่ยกลางกระทมน้องกัน เอาผมซะก่อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนเด้ นี่พี่น้องเนาะเพิ่นเรียกวิธีเลย ครูเพิ่นก็สิยับออกพี่น้องเนาะบัดทีนี้ เพิ่นสิวางเพิงแล้วบัดนี้
โอ้ยอยู่บางคลีหายแล้วมันตดปวดอยู่นี่อยู่บางคลี
ส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์พี่น้องเนาะ ไอ้พวกคอเราแหบพันนี้พี่น้องเอ้ย เป็นว่าเพิ่นสิเสียงแหบๆไม่ดีดคอเพิ่นแต่หลายปีแล้วแหละเพิ่นก็ป่วยมาเลย ร่างกายเพิ่นก็บ่ได้สมบูรณ์ แต่พอมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อสุดท้ายท้ายสุดใส่เด้เมียเพิ่นมาอยู่บ่คือว่ามาอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เลยบ่เบิ่งเขาบินมาซับ กองอาญาอยู่ในกระตา
จากคนใดบ่อดีตเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเรามาอยู่เราหรือว่าเราบ่ได้มาประสาบ่
ถ้ามันอยู่จักหาบาทนี่มันโอเคอยู่ราคา
อันนี้พี่น้องเสื้อดำๆพี่น้องทางอันนั้น โคกกองพี่น้องเนาะ ทางบ้านโคกกอง
ข่อยเฮ็ดเฮ็ดสวนใหม่
หนึ่งมาเลยจ้างนี่ก็จะลุก
ข่อยเฮ็ดสวนใหม่
จ้างกับจ้างมันไม่ได้หลายได้กำไรมัน
สวนใหม่นี่ลุกบ่ได้ปีนี้ข่อยเฮ็ดสวนใหม่
อ้าวก็ลุกแล้วเจ้าเบิก ถ้าเจ้าเบิกมันแพง
สามหมื่นเจ้าก็ไปแล้วเด้
โดยเฉลี่ยเงินสามหมื่นไม่หน่อยแค่หัวเฮามีแต่ไข่ช็อต ไข่แน่
อ่าไป ดีๆเด้อ แม่แล้วผู้เป็นมวยเนี่ยได
ว่าจูดได้จูด
แม่นแล้ว
ยังก็จูดแต่ตัวนี้ก็พวกจูดตัวนี้
ออกเลยลบเด้อลบเด้อ ไป
ไว้แล้วตัว ว่าแล้ว
เนาะบ่เป็นหมู่เป็นน้อง อะไรพี่น้องเอ้ย ฟึด ฟึดเดียวนะบ่ โอ้ เก่านะฟึดฟึดฟึดขึ้นแต่เก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดระบบใหม่แล้วเนี่ยฟึดบาดเดียวแตกสองดอก ระบบใหม่เนาะ
เล่นไพ่ก็ตัดได้ว่ะ มีได้ ระวังมัน แล่นไปแล่นมาเต้นมาใส่แขวตัวเอง
ไปจูดในบ้านแล้วมันขึ้นแล้วมันแตกแล้วบัดนี้ มันลงมาสเก็ตมันถือขานี่ยิบย้อนเนื้อหัวหมอย้อนนี่
อันนี้บ่สเก็ตอันนี้
เฮ้ย
โอ้
มันขึ้นไปมันเป็นอะไรมันต่ำนี่แล้วมันตกลงมา
โอ้
มันยิบย้อนได้เพิ่นตุ้มๆแต่ว่าเขาไม่จูด
อันตรายเนาะต้องครูเคยจูดเนาะ
อันตรายนี่
ต้องครูเคยจูดพี่น้องเอ้ย
แค่จริงอยู่ไกลไกลนั่นนี่
ตกใส่เนาะขาดสิเจ็บ
มันแม่นเลย
ง่าย
ไผก็ว่าปิดปากลงมา
แล้ว
ปิดปากลงแล้วจูดแล้วมันแตกเลยนะไผ
มันบ่ได้ขอทางเลยติ บ่ขอทางกะยา
เพิ่นโง่
<laughs>
อ้าวไปบาดนี่
โอ้ยจ้างกว่า
บ่เจ็บ
สามปีก็บ่มา
บ่เจ็บบ่ปวดเลยเด้อบาด
ไปนะตะพัน
อยู่ใกล้บ่ได้เด้อเฮา ฮ้อนได้
ฮ้อนเนาะ
ยังสิฮอด
เข้ากองพรซะก่อนพี่น้องเอ้ย
กำลังพอกินแล้วก็ยังนั่งกินเหล้าอยู่หั่นเออเอามึงที่เรา
กะว่า ไม่ งามๆไม่ขี้ไล่ขี้ไล่แล้วก็สิพากันกลับ
แล้วว่าแต่หมอขี้เล็กไปเฮ้ย ขายน้ำก็น้ำเย็นบ่เนี่ย
จังวะอยากกินน้ำอยู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมา หวานเย็นก็เอาพี่มามา หิวน้ำเลยนี่
เด้อไปอยู่ได้เด้อ
เด้มานะมา
เมาเด้อเมาเด้อ
หิวน้ำ ปลาไปนี่แล้วท่านต้องเมื่อต้องเมื่อ อืมมันขี้ไล่ซะก่อนจะพากันกลับ ไอ้น้องฉันจำใช่ไหมพี่น้องเอ้ย
เออแบบได้กับบ่ยังคือกันนั่นแหละ
อ่า
ไปตะกอนเนาะ
ลุกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ภาพที่ดีหั่นนะ
ไปไปไปจังอาเอ้ย
ก่อน
วางวาง
เนี่ยแต่บ่ได้เอาไผ่มาตีบักมาดาเนาะ
อ้วนเนาะเอออ้วน
นั่น เมื่อเอาไผ่มาตีบักไว้
ได้ผมมีไพ่
ห่วย ชื่อเขาเพื่อนบอกไม่นะ
บักเลยมันแล้วเลยมันหมดแล้ว
ห่วย
เมื่อบ้านเด้อบ่เมื่อเสือมึงทันเมื่ออยู่บ่
เมื่อเขาเรียกเขาบ่อยากให้ไปเดี๋ยวนี้
เออคันเมื่อดูไรมาบัดมากัดขา
เขาบ่อยากให้ไปเลยเดี๋ยว
มันบ่อยากเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เขาเขาบ่อยากให้ไป
ควันกรุบเลยพี่น้องเอ้ย
เขาไปแบบเราหนีไปนะ
เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องเนาะ อีกจังหน่อยพี่ราสิพากันกลับจุเฮากันเลย ไอ้น้องอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย เบิ่งจนมันขี้ไล่เรียกตัวบ่ดีพอแล้วพี่น้องเอ้ยให้สิพากันกลับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสู่ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
เขาบ่สงสัยแนวอื่นใดเขาเอาสงสัยบัก
คนกินนาพี่น้องเอ้ย
ตู้เขาตก
สำหรับคลิปนี้สบายดี